โอเคไหมครับ ทุกวันศุกร์เป็นเครื่องวงกลมแล้วก็
ว่าเชิญนักกีฬา
ขบวนพาเหรดกันแล้วนะคะ
ไปเรื่อยๆนะครับผ่าน ตึก ตอนนี้ ส่วนพิธีกรก็ต้องหลบสถานการณ์อากาศกำลังดีนะครับก็เห็นว่าอากาศเป็นใจนะครับวันนี้ซึ่งนะครับแป๊บเดียวเพื่อนๆเราข้างหลังพร้อมไหมครับ พร้อมทั้งคณะโยธวาทิตจากวิทยาลัย บ้านงิ้วครับ จำชื่อไม่ได้เพราะว่าแต่งตัวสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับของปอเอกก็คุณอรคุณพิษณุใจเดชนะครับ ให้โยนอีกหนึ่งรอบ โยนรอบเดียวก็จะหลุดอยู่แล้ว เรียนโยธวาทิตจากโรงเรียนสามโคก ซึ่งอำนวยการโดยอาจารย์สุชาติ ขบวนพาเหรด ที่สวยงามของมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเรา สู่ดรัมเมเยอร์คนแรก ดรัมเมเยอร์คนแรกของเราก็คือท่านประธานเอก ชัยวัฒน์ ราศีสิงห์ สวยงาม ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเรา ซึ่งวันนี้ทั้งป.ตรี ป.โท ป.เอก ทั้ง ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของเรา ร่วมกันนะครับในวันนี้ ปีหนึ่งมีครั้งครับ
ยังสี่ยังสี่ ขึ้นมาอีกคนนึง
สวย
พี่ขยับแชมป์มาตรงกลางได้ไหมหมายถึงให้แชมป์อยู่ตรงกลางได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผ่านอธิการจะอยู่
สถานีท้องถิ่นนะของปทุมธานีก็มีนะครับ ก็ความสามัคคีของนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ทั้งห้าสาขาวิชานะครับ ก็ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตในการที่จะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในรัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ คณะรัฐศาสตร์ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายในเป็นประจำทุกทุกๆปี และในปีนี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน ซึ่งไปวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง นะเพื่อให้นักศึกษามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สอง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สาม เพื่อให้นักกีฬาหันมาสนใจการการกีฬา สี่ เพื่อให้นักศึกษารู้จักทำงานเป็นหมู่คณะ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ การแข่งขันกีฬาสีประกอบด้วย คณะ สองสีนะครับ คือสีน้ำเงิน สีชมพูนะครับ กีฬาที่จะจัดให้มีการแข่งขันสองชนิดกีฬาคือแชร์บอล กีฬาพื้นบ้าน นอกจากนั้นยังมีจัดการประกวดกองเชียร์ เพื่อให้เกิดการแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและประกอบพิธีการแข่งขันกีฬารัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องสืบไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
รัฐศาสตร์ และประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันกีฬารัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งที่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาของนักศึกษาบุคลากรได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น โดยมีคณาจารย์เป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬาอันก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี และมีพลานามัยที่สมบูรณ์ปัจจุบันนักศึกษาและเยาวชนมักมีปัญหาด้านเสพติดมัวเมาอบายมุขไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬาข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดให้นักกีฬาได้ตระหนักว่าการแข่งขันกีฬานั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้เข้าร่วมแข่งขันซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬาและการออกกำลังกายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้วเพราะผลที่ตามมาก็คือทำให้เรารู้จักคำว่าแพ้ชนะและมีความเป็นนักกีฬาด้วยน้ำใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการแข่งขันในวันนี้ขออวยพรให้การจัดแข่งขันกีฬารัฐศาสตร์สัมพันธ์ในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬารัฐศาสตร์สัมพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ ศึกษาทนแดดนะทนความร้อนเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐศาสตร์ การแข่งขันกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ ยิ่งถ้าเป็นลูกฟุตบอลกลมๆ เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร กีฬามีวันเดียว แต่ตรงกันข้าม อยากให้ว่าขนาดพวกเราแดดร้อนๆนะยังสู้สาวงามค่ะ ขอขอบคุณ เดี๋ยวพบกันช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โชคดีโชคดีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับก็กราบขอบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานี
เป็นนักกีฬาสมัครเล่นขอกล่าวคำปฏิญาณตนณที่นี้ว่าข้าพเจ้าจะเล่นกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬา นำไปสู่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างหมู่คณะและเพื่อเป็นการพัฒนาการ
ครับแล้วก็จะเป็นพิธีจุดคบเพลิงครับขอเสียงปรบมือครับ เอาละฮะนักกีฬาอาวุโสนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะวิ่งชาวรัฐศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็รวดเร็วนะครับเดี๋ยว พยายามที่จะ เอ่อเป็นสักขีพยานนะครับ แล้วก็อนาคตก็ประธานเหมือนกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มนะครับห้า สี่ สาม โอเค สอง หนึ่ง เริ่ม
เอาละครับการสัมพันธ์กีฬาแชร์บอล
ครับ
โอ้
ส่งต่อทางกองหน้ากองหน้าส่งไปกองหลังนะครับหลุดมานะครับโอ้โหสีชมพูได้ลูกครับ
ย เอา เอาเลยเอา
สีชมพูสีชมพูส่งต่อไป
เอาเอายิง
ประธานโจประธานโจโชดเข้าไป
ยิง ชมพูบอกสูงสูงต่ำดำเตี้ยไม่เกี่ยวกีฬานี้
เอาละโอ้โหโดดได้สูงมาก
อยู่ที่ใจ ชกเลยจุดเข้า
ครับมีลุ้นนะครับสีชมพูมีลุ้น
ลูกที่เข้า
เอาละฮะ
เข้าสนิทนะครับ
เอาละครับเอาละครับแย่งกันครับ ชมพูได้ลูกครับชมพูได้ลูกเอาละโอ้ยมาไม่ไหวฮะ
เป่าเป่าเป่า
ชมพูได้ลูกส่งไกลไปประธานโจ
ชุดโอ้โห
มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะน้ำเงินได้ลูกมา เอาละฮะ อ่าส่งกลับส่งไม่ได้นะครับเป็นชมพูชมพูได้ลูกแทนตอนนี้กลับไปส่งกองหลังมาชมพู นะฮะชมพูส่งไปประธานโจนะครับส่งไปน้ำเงินได้ลูกครับ
ชุด
ไม่ธรรมดานะฮะ ตัวเล็กแต่ลงเป็นกองหน้าเอ๊ะลงนะครับเลยเลยเอาละฮะเอาละสีสีชมพูสีชมพูได้ลูกฮะสีชมพูได้ลูกส่งกลับมากองหลังครับตอนนี้ส่งกลับขึ้นมา ให้กองกลางส่งไปที่กองหน้านะสีชมพูสีชมพูนี่นะฮะตอนนี้ ถ้าดูจากสัดส่วนแล้วเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเข้าแล้วโอ้โห ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยนะลูกเมื่อกี้นี้สามนะสามหนึ่งน้ำเงินต้องตีเส้นนะครับน้ำเงินต้องพยายามตีเส้นขึ้นมาให้ได้นะสีชมพูเข้าแล้วโอ้ยสี่หนึ่ง ชมพูได้ลูกครับส่งกลับไปปีกขวาไม่ได้นะฮะ เงินสกัดคืนได้น้ำเงินได้ลูกครับตอนนี้ชุดไม่ชุด ชุดไม่ชุด เออเรียบร้อยนะ สอง โอ้โห มองแทบไม่ทันเลยว่าจะยิง นะฮะพี่เล่นปีกซ้ายครับปีกซ้ายชุดไม่ชุด โอ้โหเอาละฮะ หกประตูต่อสามโอ้ยเสียงพูดเลยครับ เอาละฮะเอาละครับตอนนี้เอาละสีชมพู น้ำเงินมาแล้วครับน้ำเงินมาแล้วน้ำเงินมาแล้วน้ำเงินอีกหน่อยน้ำเงิน ชมพู โอ้เรียบร้อยนะฮะ ดึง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 น้ำเงินน้ำเงินชมพูชมพูออกแรงชมพูออกแรงชมพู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  ชมพู ชมพู โอ้ โอ้โห เร็วมากกีฬาประเภทนี้แข่งได้เร็วมาก สามรอบสามรอบโอเคเอาละฮะอยู่หลังเส้นครับ
ตรงไปแล้วตีอย่างเดียว เกินเกินรอบแล้วค่ะเกินรอบ ปี๊บไม่นับคะแนน
ไปเริ่มเลยครับเอาละฮะสวยมาก
สีน้ำเงินเดินไปแล้วสีชมพูยังรอเดียวสีน้ำเงินเดิน
เอาละฮะ เอาละฮะ
ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะคะ
อ่ะ นะ พี่สมรักครับพร้อมแล้วไปเลย
เลยไปเลยพี่
ไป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 น้ำเงินไป
หนึ่ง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 
ถ้าพร้อมแล้ว เอาแล้วไปเลยครับโอ้โหวิ่งด้วยความรวดเร็ววิ่งด้วยความรวดเร็ว วิ่งด้วยความรวดเร็ว เออ อะไรก็ได้ครับอ่าอ่าอ่าโอเคกรรมการ
เอาละครับ
กรรมการอนุโลม เพราะลูกมันเล็กฮะ เดี๋ยวผู้หญิงรอ
ลูกก็เปียกจริง โอ้ย
อ่าไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้
โยก เอ้ยโยกอีกทีครับ
นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น
โอ้ ตอนนี้สีน้ำเงินนำไปแล้วอาสีชมพูตามสีน้ำเงินอาสีน้ำเงินนำไปแล้ว
ยาว คือ เอาแล้วสีชมพูสีชมพูกำลังนำ สีชมพูกำลังนำสีชมพูไปสีชมพูไป
โอ้ สีชมพูสีชมพูนำไปแล้วสีชมพู
เอาละครับเริ่มเลยครับ
เอาละเอาครูอิ๋ว
เอาละฮะเริ่มเลยครับครูเอ๋วฮะครูเอ๋ว
ครูอิ๋วหา อาครูอิ๋วหาลูกแป๊บไม่เจอ
เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะ
เอา
เอาละครับครูเอ๋ว
เอาโยกเลย
กำลังนำครูเอ๋วกำลังนำ
โยกเข้าไปครูอิ๋ว โยกทีโยกที
เอาละฮะ เมื่อกี้นี้ผู้ชายสีชมพูชนะไปแล้ว
โย กไป โยกที
ดูซิสีน้ำเงินจะแก้คืนไหม
โยกน้ำเงิน
เออ
เอา
น้ำเงินไปน้ำเงินไป
ครูอิ๋วสู้เขาครูอิ๋ว
น้ำเงินไปครับ
ครูอิ๋ว
ครูเอ๋วสู้แล้วครูเอ๋วแล้ว
ครูอิ๋วตี
เร็วครูเอ๋ว
เอาตี
เร็วน้ำเงิน
เอา ตี
ชมพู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 นิดเดียว นิดเดียว เอ๋วอีกหนึ่ง น้ำเงินครับถอดให้เพื่อนทั้งหัวด้วยกางเกงด้วยนะครับอ่า
โอเค อ่ะอยู่นั่งพักได้
เอาเก้าอี้นะครับขอเก้าอี้ตัวหนึ่งฮะเก้าอี้ ไปโอ้โหไปแล้วครับวิ่ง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 น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินชมพูชมพูถอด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 เลยฮะเตรียมเตรียมเตรียมถอด
ถอดไปถอดมาเดี๋ยวเผลอเอาเกงในใส่หัวเอาวิกไปใส่
ถอดถอดเร็วเร็วเร็วน้ำเงินน้ำเงินเร็วเร็วใส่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 วิ่งดันวิ่งเร็ว
ใส่วิกให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่อยวิ่ง
ชมพู ชมพูเร็วน้ำเงินน้ำเงินไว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 ถอดเลยถอดเลยเอาหมไปก่อนเอาหมวกไปก่อนเอาหมวกให้เพื่อนก่อนเอาหมวกให้เพื่อนก่อนใส่เร็วเร็วเร็วถอดถอดใส่
สีน้ำเงินนำไปแล้วสีน้ำเงินกำลังถอด
เร็วไม่ทันแล้วชมพูไม่ทันแล้วเร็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 วน้ำเงิน น้ำเงินไปไว้น้ำเงินชมพูไว้ไว้ชมพูไว้ไว้น้ำเงินวิ่งไปแล้วไปเร็วไปเร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวเอาถอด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 หมวกส่งก่อนส่งหมวกก่อนถอดเลยเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็วไปเร็ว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 แต่เร็วภารกิจเชิญตรงกลางครับ อ่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์ตรงกลางนะฮะตรงกลาง โอเคเอาละอ๋อเขาเขา ใช้วิธีสนามใหญ่เลยนะ ไหว้ให้เกียรติให้กำลังใจกันนะ นะขอโทษขอโทษดีกว่าครับระหว่างประธานสีชมพูกับสีน้ำเงินนะอาจารย์อุทัยฮะ โอเคสวยมากครับ อยู่ตรงนี้จะเห็นภาพสวยมากครับ นะฮะอ่าแลกสีฮะแลกสีครับความสัมพันธ์สามัคคีนับหนึ่งสองสามแล้วเย่พร้อมกันมือขวานะฮะมหาวิทยาลัยปทุมธานีเย่ ค้างไว้ฮะ จริงนะฮะพิจารณนะฮะเอาละครับตอนนี้น้ำเงินนะอาจารย์อุทัยนะครับได้บอลส่งคืนกลับไปกองหลังนะครับส่งขึ้นมาให้กองหน้า บ้านโอกนะฮะสีชมพูนะตอนนี้ได้กลับมา เป็นผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งสีชมพูได้ลูกครับสีชมพูหมายเลขสิบสามเตะไปฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวนะฮะกรรมการมองไม่เห็นครับพิจารณหมายเลขสิบเก้า เข้าไปโอ้โห ร้อยไปแล้วนะ นะหมายเลขสามครับ ส่งต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดสีน้ำเงินนะครับหมายเลขสามสิบห้าหมายเลขสิบห้าสีชมพูนะครับได้ลูกไป นะกลับไปให้หมายเลขสิบสามครับเอาละตอนนี้สีชมพูครับ โดนสกัดบอลออกมานะฮะ สีน้ำเงินหมายเลขสิบสามครับส่งให้กองหลังนะฮะส่งขึ้นมากลับมาให้หมายเลขแปด สีน้ำเงินกำลังได้ลูกนะสิบหกนะครับได้บอลนะฮะสีชมพู กลับมาหมายเลขสิบหกครับเอานะฮะหมายเลขครับ สีชมพูสกัดได้แต่ไม่รู้จะออกไหม ออกนะส่งกลับไป สีชมพูได้บอลนะครับ หมายเลขสิบสาม
ดรธนาการยืนยงนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานีวันนี้เริ่มแต่เช้าเรามีการทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูป เพื่อเป็นสิริมงคลของคณะรัฐศาสตร์ และของมหาวิทยาลัยปทุมธานี หลังจากที่มีพระมาเจริญพุทธมนต์เรียบร้อย นะแล้วก็รับประทานอาหารเพลเรียบร้อย ช่วงบ่ายก็จะมีการเล่นกีฬา ซึ่งหมายถึงเรื่องของการรวมพลังความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะรัฐศาสตร์ งานนี้ต้องยกให้ท่านรศดรธนกฤษนะคะ คณบดีของรัฐศาสตร์ เข้มแข็งค่ะ เข้มแข็งทั้งในด้านวิชาการ งานกิจกรรมและอื่นๆนะด้วยความคล่องแคล่วของท่าน วันนี้จึงได้เกิดงานเรียกว่ารัฐศาสตร์สัมพันธ์ รัฐศาสตร์สัมพันธ์ในที่นี้ปีนี้รัฐศาสตร์สัมพันธ์ปีหกหกไม่ทราบทำมากี่ปีแล้วคะ เอ้าทำมาห้าปีแล้วในความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นนะภาคเย็นที่ทานเลี้ยงกันวันนี้มีกี่โต๊ะคะ
ห้าสิบห้าโต๊ะ
ห้าสิบห้าโต๊ะนะก็ผู้คนมากมายเกินคาดที่นักศึกษาช่วยกันซื้อโต๊ะของตัวเองนะคะตรงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านคณบดีขอบพระคุณคณาจารย์ขอบพระคุณศิษย์รักนะขอบพระคุณทุกๆท่านผู้ที่เข้ามาเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเฉพาะคณะรัฐศาสตร์มีหลายหลักสูตรนะหลักสูตรที่เรียนตรงๆป.ตรีสี่ปีป.โทสองปีป.เอกสามปีแต่เราก็ยังช่วยให้ท่านที่มีเวลาเรียนน้อยแต่มีประสบการณ์มากก็มาเรียนเทียบโอนประสบการณ์ นะเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ที่พลาดโอกาสทางการศึกษามัวแต่ไปทำธุรกิจจนเพลินสามารถย้อนกลับมาเรียนได้ในเวลาระยะเวลาอันสั้นซึ่งตรงนี้ติดต่อได้ที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนกฤษนะคะนะท่านดูแลทุกหลักสูตรหลักสูตรเทียบโอนเป็นหลักสูตรที่นักธุรกิจก็สนใจที่มาเรียนกันมากมาย ตอนนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วนะคะเทียบโอน
รุ่นสิบห้านะครับ
รุ่นเทียบโอนเป็นรุ่นที่สิบห้าแล้วจะเห็นได้ว่าปทุมธานีนั้นผลิตบุคลากรนะที่จบไปแล้วมีคุณภาพและจบในเวลาที่กำหนด ไม่มีใครที่เรียนแล้วไม่จบ สำหรับเรื่องของงบประมาณค่าเทอมสามารถกำหนดวางแผนได้เพราะของเราเป็นลักษณะเหมาจ่าย วางแผนเรื่องงบประมาณไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณทุกคนจบจบอย่างมีคุณภาพจบอย่างมีเวลาที่กำหนดและจบโดยไม่กระทบกระเทือนกับงบประมาณของผู้เรียนนะคะ
ผมรองศาสตราจารย์ดรธนกิจโพเงิน คณบดีคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี วันนี้ได้จัดโครงการรัฐศาสตร์สัมพันธ์ หกหก เนื่องจากคณะรัฐศาสตร์เนี่ยได้จัดกีฬามาสามปีกว่าแล้วนะครับ เข้าปีที่สี่นะครับ ครั้งนี้เข้าปีที่สี่ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาเกิดความสามัคคีในหมู่คณะรวมทั้งห่างไกลยาเสพติด ปัจจุบันนี้โลกออนไลน์ทำให้ นักศึกษาไปมุ่งอย่างอื่นกัน เพราะนั้นเราก็ใช้กีฬาเป็นสื่อในการสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะครับสำหรับช่วงเช้านะครับ เมื่อเวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับ ก็ได้นำคณาจารย์นักศึกษารวมทั้ง ทุกสาขาห้าสาขาด้วยกันนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยปทุมธานี และเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ เลี้ยงพระเพลได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดเทพสรธรรมารามนะครับ เจ้าวาดได้มาเมตตามาสวดมนต์ให้นะครับ ขอพรกันครับ ตอนนี้เราก็ได้แข่งขันกีฬากันนะครับ มี ตีปี๊บแคบอลรวมทั้งเดี๋ยวจะมีฟุตซอลต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับเราจะมีโต๊ะจีนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของนักศึกษาจำนวนห้าหลักสูตรด้วยกันมาแสดงนะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้ที่สนใจการศึกษานะครับการศึกษาเป็นการศึกษาที่ไม่สิ้นสุดนะครับทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับรวมทั้งคณะรัฐศาสตร์เราเนี่ยมหาวิทยาลัยปทุมธานีเนี่ยได้เปิดโอกาสสำหรับผู้ที่พลาดนะครับในการเรียนตอนม หก อายุ สิบแปด ปีเพราะนั้นปัจจุบันนี้เราได้จัดแผนการเรียนไม่เกินสองปีสามารถจบสาขารัฐศาสตร์บัณฑิตได้นะครับใช้เวลาเรียนประมาณสามเทอมด้วยกันนะครับรวมทั้งเรามีระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์ปริญญาเอกรัฐศาสตร์แล้วก็ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตรวมทั้งปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตครับก็เรียนเชิญท่านผู้ที่ ชมรายการนี้นะครับโทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า รวมทั้ง เฟซบุ๊ก ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเรารับทุกวันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ผมในนามนักศึกษานักศึกษาของเรานะครับวันนี้แข่งกีฬาสีมีทั้งหมดสองสีนะครับมีสีชมพูสีน้ำเงินอยากทราบความรู้สึกของท่านประธานสีชมพู
สวัสดีครับก็ผมเป็นประธานสีชมพูครับชื่อสมเกียรติคุณเมตตาครับชื่อโจครับก็มีความรู้สึกยินดีครับที่เราได้ร่วมแข่งขันกีฬากันครับเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ แล้วก็รวมพลังสามัคคีกันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับอีกสีหนึ่งครับท่านประธานสีน้ำเงินคุณ
สมรักกับทรงประธานสีน้ำเงินเป็นนักศึกษาระดับปโทนะครับก็วันนี้ได้เป็นผู้นำสีน้ำเงินก็สนุกมากนะครับในการแข่งขันครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็ทางพิธีกรอีกท่านหนึ่งก็อยากให้ท่านแสดงความรู้สึก
ครับก็ในนามของนักศึกษานะครับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยปทุมธานีคณะรัฐศาสตร์นะครับก็สาขารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับก็ งานรัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่เราจัดขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของกิจกรรมที่คณะรัฐศาสตร์จัดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีอย่างที่ท่านคณบดีได้แจ้งไปนะครับก็ถือว่า เป็นการจัดงานที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์สามัคคีแต่พี่น้องชาวรัฐศาสตร์หรือว่าสิงห์น้ำเงินชมพูที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมกันนะครับและในตอนเย็นภาคค่ำก็จะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ก็จะมีพี่น้องชาวรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับได้มาพบปะสังสรรค์ เพื่อความสามัคคีนะครับและกิจกรรมดีๆแบบนี้ทางคณะรัฐศาสตร์เองก็ ผมในฐานะนักศึกษานะครับก็ เห็นความสามัคคีของพี่น้องเราชาวรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ทางคณาจารย์ของคณะรัฐศาสตร์เองนะครับที่ได้ มีความมุ่งมั่นนะครับที่อยากให้นักศึกษาทุกคนนั้นได้มีความรักความสามัคคีก็ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อยากให้ทางมหาวิทยาลัยนะครับคณะรัฐศาสตร์เองก็จัด ตลอดไปนะเป็นประจำทุกๆปีครับก็ฝากไปแค่นี้และส่วน พี่น้องชาวปทุมธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐศาสตร์ก็สมัครเรียนนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐศาสตร์ได้นะทั้งห้าสาขาวิชานะครับตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณครับ
ด้วยความรักสายสัมพันธ์ของรัฐศาสตร์ของเราก็มีความห่วงใยแล้วก็เนื่องในโอกาสเดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเราก็มีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬากิจกรรมที่ดีกิจกรรมเพื่อสังคมนี่คือมหาวิทยาลัยเปิดนี่คือมหาวิทยาลัยแห่งความดีงามและก็จะส่งเสริมสิ่งที่ดีงามให้กับพี่น้องให้กับสังคมตลอดไปสังคมของชาวรัฐศาสตร์ปทุมธานีขอบคุณครับ
ครับชัยวัฒน์ ภักดีสินครับประธานปอเอก คณะรัฐศาสตร์ม.ปทุมครับก็มีการ ทำบุญเลี้ยงพระครับแล้วก็มีการแข่งกีฬาสีก็มีโต๊ะจีนจัดเลี้ยงตอนเย็นครับ เพิ่มความสามัคคีครับของนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ทั้งห้าหลักสูตรครับปตรีปโทปเอกปปม ทั้งหมดครับเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ครับผม
เรืออากาศโทวีระเมธ พงศเคราะห์นะครับเป็นผู้สอนนะครับวอลเลย์บอลนะครับก็ได้นำนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมาร่วมการแข่งขันกีฬาสีนะฮะสัมพันธไมตรีในงานรัฐศาสตร์สัมพันธ์นะครับปีหกหกครับ
นี่ก็ความยินดีครับที่ได้เจอเพื่อนๆในงาน รัฐศาสตร์สัมพันธ์ก็เป็นวันที่ที่รอคอยมานานนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ รักกันในในรัฐศาสตร์ของเราครับ